สบายดีพี่น้องสบายดีตอนบ่ายพี่น้องป้องไปเนาะ วันพักผ่อนวันนี้จ้าทุกคนเนาะ ตำถาดใหญ่ วับวับวับ ป้าทุก แซ่บไหมน้องตำป่าจ้าพี่น้องจ้าเนาะ ต้องเปิดแฟลชด้วยค่ะ มาเด้อพี่แก้ม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีที่สวยลูกสวัสดีค่ะ ฮะ เอาถ้วยมาหนึ่งลูก เอาแม่เราลงถ้วย
ราดเลยแล้วน้ำจิ้ม นะ
โพดโพพี่น้องเอ้ย พี่เทไม่กินมาลูก ไม่กินปะแกม ฮะ
กิน
ไปไปนั่งข้างน้องน้ำอ่ะ
เราไม่กินวะเมื่อกี้บอกหือ
อ่ะเข้าไปนับเธอเข้าไปหาน้องน้ำอ่ะ ข้างในปิดไฟปิดพัดลมบอก มาเด้อพี่น้อง
นี่ไปซื้อร้านเดิมนะ ร้านเดิมเหรอ
ใช่ร้านเดิมหรอก พี่เทไม่กินหรอ สบายดีพี่น้องมาเด้อจ้า วันนี้ก็ให้พักหน่อยให้ลุงเนาะ
อืม
เมื่อนั้นลงหายซองลงมากในไลน์นะ แล้วไม่ ไม่กินไม่กิน วันนี้จะสวยนะพี่เทน
อืม
ไหนอ่ะ
อืม
เบอร์ แล้วก็มานี่กับแม่เนาะ
เออ
เล็บเนี่ยมันจะตัดเล็บยังไง
สวัสดีครับ
เธอไปแล้วนะ
แกไปไหนอ่ะ
เธอเข้ามา อ้าว มันขาดไป เข้ามาเร็วไหน เข้ามาเร็ว เธอเข้ามา มาเด้อพี่น้องบอกว่าดีที่สวยพี่เห็น เร็วทำที่สวยหน่อยครับ ยิบเขียวเลยลูกเลย เธอเข้ามา มืออร่อยเหรอ พายุเข้าถึงที่หก
บอก
อืม
ว่าช้อนออกมาได้นะไหนบอก ปลาจะลงไม่มี
วันนี้วันครอบครัวนะจ๊ะห้าพ่อลูกเรา สี่ห้าพ่อมาอีเมซ้อนนั่นแหละ แกมาไหมอีเมอีเมซ้อนน่ะ
ไม่ไม่อยากมาลงว่ะ
แกม เอามาอย่าซ้อนไหมลูก มาอย่าซ้อนเลี้ยงดีนะ ถามพ่อนกว่ะน้องพ่อนก
อืม
น้องแก้มบอกไม่รู้เด้อป้าลุงเลย แม่สอนเลี้ยงดีเด้ แต่อยู่ว่าซื้อไหมยั่วนะ หอยเชอรี่เหรอ
หอยเชอรี่ตรงกระท่อมก็มีตรงสระน้ำหอยเชอรี่
ไหน
กระท่อม
มันจะอาบ แต่แอนกินขยะ
ไปอยู่ไหน ของนี้ได้นะ
อะไรอ่ะ
มันเหนียวตัวนั้น
ไม่อร่อยนะลุง
มันเยอะเกินว่ามันไม่ได้กิน
มันมันจะอามยังไม่รู้อ่ะ
เอาไปกินลูกแม่ป่ะ ดูเทนกินหมดแล้วเดี๋ยวกินอ่ะเดี๋ยวกินดีๆเทน
จำมาอิ่มมากๆนะ
อืม
ไม่หรอกเอามานี่
ว่า
ไอ้จ๋า อ่ะ ไม่วะน้อง นี่นี่เขาเรียกว่าอะไร ลูกเต๋าวะ
อืม
ยายว่าน้องน้ำชอบกินอันนี้ก็เลยเอามา ทำจิ้มอร่อยนะเนี่ย จิ้มอ่ะ
กินกินต้องแบบนี้แหละ อืม ไม่ช้อนไม่ได้เลย ผม ปวดท้องแล้วไปแก้มกินดีๆค่อยๆเดี๋ยว
มาม่าไปห่อหนึ่งมาเจีย
มา อ่ะเป็นมาคนเดียวเว้ย อืม
ผัดกบก็ไม่ โอเค โอเคมันเป็นผัดกบเหรอ ผัดกบเต็มเลยอย่างนั้นนะลุง
เออ
ผัดกบจะเหลือเต็มจาน
เอามามาเช้าครับบอก
อืม
ข้าวหุงไว้ให้ใหม่แล้วข้าวหมดเช้า ข้าวหุงหมดแล้ว เออเอาเรียกเอา ง่ายแยะอันนี้ง่ายใหญ่ อืมของพี่แก้มเนี่ย เนี่ยกำลังแก ผักดังบอก
ตำป่า อืม ไป
อืม
พี่มันก็พี่มันก็จะได้ด้วยจะได้ รอรอ คุณป้าคุณลุงว่าน้องแก้มหล่อนะขอบคุณค่ะ อย่าลืมเรียกขนมเด้อพี่น้อง ซอยเรียกเขาแน่มาไว้แล้ว เช้าเดินมาหมายมีบอก
เอาเลย
ย่าบอก
อืม ตามมาเลย
อืม เดินทุกวันยังจะมาเห่าอยู่ว่าอย่างนี้แหละ
เมื่อ อืม
มันก็เลยไม่เห่า ไปละพี่ โอ้โหปลาร้าเป็นตัวเลย ยั่ว
อืม โอ้ฟัง
กินแล้วบอก ฮะ
เอาไปได้ป่ะ
เนี่ย
ว่า
จัดการแก้มเฮา วันนั้นละมุนละเวียใส่มะนาวจน
เรื่อง
ไม่หรออืม เขาเขินกล้องเขาบอกกล้องหลายที่หลายหลายหน่วยนะ
ตามด้วย
อืม ก็ยังซื้อน้ำแข็งมาแล้วบอกลุง
เอาเลยครับ
เออแม่ข้าวเหนียวมากินว่ะ ข้าวเหนียวก็มี ก็เปรียวแต่งงานนี่ยังหนุ่ม
อืมอะไรนะ
แต่งแบบเขมรบอกเท่านั้น
ร้อนๆเนาะ กินแล้วบ่อยนะ
แซ่บ
น้ำมากินแต่หัวที่นี่เดี๋ยวก็ไปวะ มันจะรีบกลับเลย
แม่เอ้ยเอาน้องแก้มไปเลี้ยงอยู่นะแม่เด้อ
กลับที่หมดนะ
น้องแก้มบอกหนูกินไม่เยอะหรอกยายหนูกินวันละห้าสิบบาท ขนม หอมได้ ทำไมเนนฟิล์มเดี๋ยวโอ้ฉีกปลาร้ามึงบอก เป็นบาปแล้ว จะเป็นหลวงพี่แล้วบอก เป็นพระแล้วบอก
เห็นแล้ว
อืมเวลาค่ะ คิดว่าเป็นหลวงพี่
เป็นพระอะไรก็เรียกหลวงพี่ได้
อืม พาจนสึกหมดแล้ว
อืม เอาหลวงพี่บิน องค์หนึ่ง ก็ หลวงพี่ฟิล์มกับหลวงพี่ทิน
อืม
นั่นเมื่อเช้าที่นั่งกับหลวงตา
อืม
นั่นแหละ ก็ภาษาเยอะกว่าสุดก็ตามรองกันลงมาเลย
แก่กว่าสิ คนที่ติดกับคนที่สวดนะ
ภาษาเยอะกว่า เป็นบวชก่อนเป็นพระก่อน
นี่บ้านกระดาว
ฮะ
นี่บ้านกระดาว
เหรอ เราจะเป็นพระก่อนนี่นะ
นี่แหละ นี่บ้านกระดาวอยู่
ก็เอาที่กับหลวงตาเราองค์ขาวๆเออแล้วก็หลวงพี่บุญ
อืม
พอโรงเรียนฟิล์มจะได้มาเป็นเป็นเพื่อนทำเป็นพระใน
แล้วคนนี้องค์ดำๆอ่ะ
อะไร
พี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดีเพชรแห้งเลย โอ้ยควันออกหู
ครับ